แวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับเนาะทั้ง เอฟ ซี สาวแอนอรดีนะครับหมอลำสาวจากเมืองหมอแคนนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับที่นำภาพสวยๆนะครับน่ารักน่ารักของน้องแอนมาลงให้กับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางฝั่งเมืองนอกเมืองนานะครับได้เบิ่งกัน น้องแอนเป็นหมอลำสาวนะครับที่ประสบความสำเร็จใน หลายๆยุคมาแล้วนะครับเมื่อนี้ก็มีโอกาสมาร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งโดนแล้วล่ะครับโดนเติบแล้วแล้วก็มีผลงาน ของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ออกใหม่นะครับก็คือเพลงแวบๆนะครับก็จังใดก็ไปติดตามในช่องใหญ่ช่องหลักเพิ่นนะครับเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแวบๆนะครับได้มีโอกาสบ่าวโรจน์ อ่าได้ไป หน้างานก็สิเก็บบรรยากาศนะครับมาฝากพี่ฝากน้องจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเด้อสำหรับผู้ที่ อ่าเป็น เอฟ ซี สาวน้อยอยู่แล้วขออนุญาตให้ช่องน้อยๆช่องนี้ได้มีโอกาสได้นำอ่าภาพและบรรยากาศของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงการแสดงหรืออย่างแล้วแต่นะครับ จากช่องนี้ก็สิได้นำภาพบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี ของบ่าวโรจน์นะครับที่อยู่ทางทางต่างประเทศแล้วก็ที่อยู่ทาง ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งญี่ปุ่นนะครับเนาะจังใดก็อย่าถือโทษโกรธเคืองกันนะครับเด้อขออนุญาตเอานำผลงานของสาวน้อยมาเผยแพร่ช่วยกันนะครับเนาะให้คนได้รู้จักหลายๆเนาะครับพี่น้องป้องปายครับ สำหรับมื้อนี้ภาพของน้องแอนอรดียังคงติดตาตรึงใจนะครับของพี่น้องแฟนเพลงนะครับด้วยความสวยน่ารักสวยใสน่ารักแบบฉบับของหมอลำสาวจากเมืองหมอแคนนี่แหละครับ เป็นจังใดสวยปานใดนะครับก็คงจะบ่มีผู้ใดปฏิเสธได้เนาะครับเนาะเอาเฮาไปเบิ่งภาพและบรรยากาศสวยๆของน้องแอนอรดีนะครับ แล้วก็จังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอรอชมและเป็นกำลังใจให้บ่าวโรจน์อยู่เรื่อยๆนะครับเด้อพี่น้องป้องปายครับผม
อีสานบ้านเฮางานหยังกะจ้างหมอลำงานบุญผาป่าสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานบุญบั้งไฟกะจ้างหมอลำให้แต่ว่าตกค่ำก็เห็นไฟส่องฟ้ เป็นตะมวนเป็นตะมัน บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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  ได้เวลารวมพลขาประจำมาเต้นอาหารผู้ใดบ่มาเช็คอินยานเจ้าทินบ่มาเที่ยวงานได้แค่เบิ่งรูปความมันแจ้งสถานอยู่ใน เฟซหมู่ หนูเอาหายบ้านใดนะมีงานแสงไฟเตือนได้ละแม่นสถานอยู่บ้านจนมอเป็นสุขลุกขึ้นมาหามองแสงไฟส่องได้ละแม่นขึ้นฟ้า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 สิพาแอวหาแนวมวนแนวมวนแนวมวนสวนกันไปเที่ยวงานส่วนกันไปเต้นอยู่นาน อีสานบ้านเฮางานหยังกะจ้างหมอลำงานบุญผาป่าสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานบุญบั้งไฟกะจ้างหมอลำให้แต่ว่าโตคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบแวบ แวบแวบ หนูเอาหายบ้านใดนะมีงานแสงไฟเตือนได้ละแม่นสถานอยู่บ้านจนมอเป็นสุขลุกขึ้นมาหามอง